พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน
มึงออกแขก
พระเอกเหรอ
เออออกแขกเห็นแล้ว
อ๋อ
ลิเกลิเกที่นี่เล่นไว
พระเอกมาแล้ว
เล่นไว
เออ ฉากแรก พบกับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน แขนอ่อนเหมือนรวงข้าวผิวขาวเหมือนหยก
มากันมา
เฮ้ย
ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์พระเอกจำเนียนน้อยลูกท่าเรือ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับผม
พระเอกในตำนานเลยนี่นะ
โอ้โหดังสมัยก่อนดังมาก
นี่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 องค์หญิงมาแล้วพระเอกออกฉากแรกเลย
พระเอกออกฉากแรกเลยเหรอจ๊ะ
มาแล้วจ้า พระเอกจำเนียนน้อยลูกท่าเรือ
พระเอกเว้ย
เจ้าภาพกลับยังครับมาแล้วจ้า อ่ะหนูยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยโอ้ โอ้ย
เขาเรียกว่าพระเอกเหรอ โอ้
เป็นไงดูพระเอก
จ้า
ดูการไร่ลำซะก่อน
นี่พระเอกเหรอเนี่ย
อ่าพระเอกพระเอก
หล่อหน้าดูแล้วโอ้โห อันนี้อันนี้เขาล่ำหรือลูกสะบ้าเขาไม่ดี
อันนี้เขาลำครับเขาลำ
อ๋อนึกว่าลูกสะบ้าเขาไม่ดี
เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่พระเอกองค์หญิง
โอ
หล่อไหมองค์หญิงพระเอก
้ หล่อดีจ้า
ต้องร้องให้สุดคำลำให้สุดแขน
พระเอกนี่ตาหวานน่าดูแล้วโอ้โหแม่มองคนดูคนดูองค์หญิงอย่าไปหลงเสน่ห์ลิเกนะ
หล่อจัง
พระเอกนะเนี่ย
หลงไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะ เอ้ย
อันแน่ เจ้าชู้ไม่เบานะเนี่ย
ไม่เจ้าชู้หรอกไม่เจ้าชู้หรอก
ไม่เจ้าชู้เหรอ
แค่การแสดง
อ๋อการแสดง
เขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
อันนี้เขาเรียกลิเกอะไรแต่แต่ตัวนี้
ลิเกทรงเครื่องแม่บท
อ๋อลิเกต้องเครื่องไปหมด
ตายแล้วจริงด้วย อะไรน้องหญิง เป็นเด็กเป็นเล็ก
นี่เขาจะขย่มตัวอีกนานไหมเนี่ย ก็จะนั่งได้ โหหล่อน่าดูเลย พระเอกของจริง พระเอก
หล่อมากเลย ชอบเหรอ ใช่ใช่
ฮัลโหลสวัสดี
เฮ้ยอันนั้นมันของแสวงเขา
จำเนียนน้อยภาคกลางสิไอ้หนุ่ม
ของแสวงเหรอครับ
ของแสวงเขา
อ๋อผิดภาคครับ
โอ้ย หน้าหวานน่าดูเลย
สวัสดีครับ พี่น้อง
โอ้โหเล่นหูเล่นตาน่าดูเลยพระเอก
เสียงหวาน
หล่อจังเลย
หวานเจี๊ยบ
ฟังเทพทองร้องกันสักหน่อย
อ๋อ
ชื่อเทพทอง
ทำการแสดง ไม่บ่อย อย่าปล่อย ให้กลอย ไกลไกล
หน้าหวานน่าดูเลยนะ
ผม
ใช่
มีเมียสองคน
มีทั้งสองคน
มีเมียแล้วเหรอ
แม่ หน้ามน
ไม่เบาเลย
กำลังท้อง
เขามีในเรื่องของหญิง
แต่หน้ามน
เจ้าชู้เนาะ
คนที่สอง
มีเมียสองคนคนที่สอง
ยังไม่ตั้งท้องมาให้
อ๋อกะว่าให้ท้องทั้งคู่เลย
นอกเรื่องผมไม่เจ้าชู
เขาไม่เจ้าชู้เห็นไหม
้ ยังไร คู่ นอนเคียง ยังขาดคน ร่วมเตียง ขาดคู่เคียง
องหญิงยิ้มเลยอ่ะ
อะไร
คลั่งไคล้
นี่
ยิ้มเลยอ่ะ
จะมาแซวนะ
สมัคร เป็นคู่ มานะ เทพทองนี้จะเปิดใจ
หล่อไหม องหญิงหล่อหล่อไหม
ดีจ้ะ
เนี่ยองหญิง
ฮะ
พระเอกออกแล้วเนี่ย
พระพระเอกเหรอ
เอออยากตบรางวัลตบรางวัลได้เลยไหม
แล้วแล้ว
ได้ได้ได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตบตบตบยังไงตบได้ปะเหรอ
ฉันเตรียมรางวัลมา
งั้นเดี๋ยวหญิงตบก่อนนะ
ตบก่อนเลยเพคะฉีกตบก่อนฉีกตบก่อน
พ่อพระเอกจ๋า
พระเทพทองนี่พระเทพทอง
ครับ
มารับพวงมาลัยจากหญิงหน่อยจ้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เออองค์หญิงเขาให้รางวัลลิเกไม่ได้ให้ของตัวเอง
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอเหรอ
องค์หญิงนี่ติดตลกจริงเชียว
ขอบคุณนะครับคุณพี่
ให้ ต้องให้ด้วยเหรอ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมฉันคล้องให้โอ้โห
เออ
โอ้โห
อื
ขอบคุณนะครับ
ม
มาทางนี้มันต้องมาเทพทอง
เออ พ่อพระเอกจ้า
หล่อจังเลย
เออ
โอ้ไม่ยกเพียบเลยนะ
แล้วต้องให้ยังไงเนี่ย
หลังหลัง
สวมเหรอ
เออเออเออ
เป็นไงยังต้องลำไปรับรางวัลเลยเห็นไหม
องค์หญิง อ๋อเป็นสไตล์ของเขา
เขา
เป็นลิเกต้องลำ
เขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมจ๊ะ นี่นะจ๊ะ
เหลี่ยมเหลี่ยม
ขอบคุณนะครับ
นี่นะจ๊ะหญิงให้รางวัลนะ
ขอบคุณนะครับ
อุ้ย
คุณพี่
อุ้ย คุณน้องก็พอจ้า
ดูพระพี่
ปากหวานจริงเลยพี่เกตัวนี้
นี่ เอางั้นเลยเหรอ
น้อยน้อยน้อย
น้อยหน่อยนะฝั่งโน้นน่ะ
มามามาพระเทพทอง
เราก็เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ากรีดกราดมากนะ พี่นางอ่ะ
เราโพ โพทะเล
ก็อยู่ๆก็หันมาก็เลยงงเลย
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
อ๋อเปลี่ยนชื่อเลยเหรอไม่ได้ชื่อพระเทพทองเหรอจ๊ะ
อ๋อเทพทองนั่นเป็นชื่อจริงจ้ะ
ชื่อจริงอ๋อแต่ชื่อในเรื่อง
แต่ว่าวันนี้มาแสดงในเรื่อง
อ๋อ ชื่อโพทะเล
ชื่อยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะทั้งอำเภอเลย
เรา